สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอ่าจ๋าก็มีนะคะชุดตัวเลขเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้นะคะกองฉลากจะเลื่อนนะคะอ่าถึงแม้ว่านะคะ กองฉลากจะเลื่อนนะคะ วันประกาศผลนะคะ วันประกาศผลออกไปนะคะ แต่นะคะเรายังคงให้หวยเหมือนเดิมนะคะ อ่ามาดูกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเลื่อนออกไปนะคะ ไกลแค่ไหนนะคะ เรามีชุดเด็ดยังไงเราก็มา อ่าลงให้เพื่อนๆทุกท่านได้ลุ้นกันต่อนะคะ อ่ามาดูกันนะคะ สำหรับนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่นะคะ อ่าไอ้ไข่จงช่วยนะคะ ชุดนี้นะคะ อ่ะชุดของไอ้ไข่จงช่วยนะคะ วันนี้นะคะ จะมีชุดไหนบ้างนะคะ อ่าไอ้ไข่จงช่วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ จะเป็นนะคะของรัฐบาลนะคะ ชุดรัฐบาลนะคะ ไอ้ไข่จงช่วยนะคะ อ่า มาดูตัวเลขกันนะคะ ชุดของไอ้ไข่จงช่วยนะคะ ก็จะมีนะคะ ศูนย์เจ็ดนะคะ สามเจ็ด ห้าเจ็ด ศูนย์สี่ สามสี่ และห้าสี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่หนึ่งนะคะ เมษายนนะคะ หกสาม นั่นเองนะคะ ไอ้ไข่จงช่วยนะคะ ชุดนี้เนาะ เพื่อนๆก็ลองลุ้นกันดูนะคะ อ่ะ มาดูชุดต่อมากันนะคะ สำหรับนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของ แอดนะคะ สินโคราชนะคะ เอามาดูกันนะคะ แอดสินโคราชนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ หกสาม สินโคราชนะคะ ให้มานะคะ เน้นนะคะ ชุดเน้นเลย อ่าเน้นเจ็ดนะคะชุดสองตัวนะคะ ชุดสองตัวนะคะ เจ็ดหกนะคะ หกเจ็ด กับเจ็ดแปด แปดเจ็ดนะคะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นชุดของสินโคราชเนาะอ่าแต่ไม่แน่นะคะว่าเอ่อเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะน่าจะอั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูนะคะมาดูชุดต่อมากันนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นเลขแชททางไลน์นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ อ่างวดนี้หวยเลื่อนนะคะออกเป็นงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสามนะคะ อ่าหวยจะล็อกไว้ตัวเดิมไหมนะคะ อ่ามาดูนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นการสนทนากันนะคะอ่าตัวเดิมแหละนะคะงวดวันที่สองพฤษภาคมนะคะ หกสามนะคะอ่า ชุดที่ให้มานะคะ เก้าสามนะคะสามเก้านะคะ อ่าอันนี้นะคะจะเป็น ผลนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคือจะออกชุดที่ล็อกไว้นะคะชุดนี้นะคะ เก้าสามสามเก้านั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นเลขทางแชทนะคะอ่าทางแชททางไลน์นะคะก็คือการสนทนากันนะคะเพื่อนๆก็ลองเอาไว้ลุ้นโชคกันได้เลยนะคะ อ่ะสำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะจะเป็นเลขของชายดาวนะคะ มาดูกันนะคะว่าชายดาวนะคะให้มาตัวไหนนะคะ ให้มาเด่นนะคะเด่นหนึ่งกับเก้านะคะ อ่ะ อันนี้จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นล่างนะคะ มาดูตัวเลขกันนะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกสามนะคะอ่าตัวเลขที่ให้มานะคะ โดยชายดาวนะคะ ชุดสามตัวนะคะ เจ็ดหกสามนะคะ และ หกแปดห้านะคะอ่าชุดสองตัวนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าและหนึ่งสามนะคะ เก้าห้านะคะเก้าสาม เก้าหกนะคะอ่าอันนี้จะเป็นชุดของชายดาวนะคะอ่า เพื่อนๆก็ติดไว้เอาไว้ได้เลยนะคะ เอาไว้ลุ้นโชคกันเนาะ ต่อมานะคะอ่าจะเป็นนะคะเลขสามหางไม่ต้องรอนะคะ ขอแค่คำขอบคุณนะคะ สามหางเน้นๆเลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ขอนะคะแค่คำ ขอบคุณนะคะ มาดูกันนะคะอ่าเป็นชุดของงวดวันที่สองพฤษภาคมนะคะ หกสามนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีชุดไหนบ้างนะคะสำหรับเลขสามหางเน้นๆนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ก็จะมีนะคะชุดสามตัวเลยนะคะ มี เก้าห้าสองนะคะ สี่สองสามนะคะ และหก เจ็ดแปดนะคะ อันนี้จะเป็นชุดอ่าสามตัวนะคะ แบบไม่ต้องรอเลยนะคะ ซึ่งหลายท่านก็ เอาไปลุ้นโชคกันได้นะคะ มาดูอีกหนึ่งชุดนะคะ สำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะ เจ้าของก็ได้บอกเอาไว้นะคะว่า ที่น่ากลัวนะคะ กว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือนะคะ มาดูกันนะคะว่าอ่าหน้าที่น่ากลัวกว่าโควิด สิบเก้า นะคะ คืออะไรนะคะ อ่ะ วันที่หนึ่งนะคะ เดือนสี่ ปีหกสามนะคะ มาดูเลยนะคะ ที่น่ากลัวนะคะ ที่น่ากลัวกว่าโควิด นั่นก็คือ เก้าหนึ่งแปด นะคะอ่าชุดนี้นะคะบอกไว้นะคะว่าที่น่ากลัวกว่ากว่าโควิดเลยนะคะนั่นก็คือ เก้าหนึ่งแปด นะคะ เก้าหนึ่งแปด นั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ลองติดไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะอ่ะ ไม่แน่นะคะวันนี้หนึ่งแปดอาจจะอั้นต่อด้วยนะคะเพราะเป็นชุดเดียวกับอของครูบาบุญชุ่มที่ให้มาเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลในทุกๆคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ